ยินดีต้อนรับเข้าสู่ C Store และแน่นอนนะคะ
C Store
เราได้ทำตามความฝันเราอีกหนึ่งอย่างนะคะ นั่นก็คือการเปิดร้าน gadget ที่ทำโดยรีวิวเวอร์เพื่อ user ทุกๆ คนเลยจริงๆ ค่ะ นี่คือพื้นที่นะคะที่เราเปิดขึ้นมาให้ทุกๆ คนที่รัก gadget สามารถมา unbox กับพวกเราได้นะคะที่ Siam Discovery ชั้น 2 ค่ะ
เข้ามาเจอกันแล้วก็มาพูดคุยกันได้สำหรับคนที่ชอบเรื่อง gadget เนาะ
และ C Store ของเราภูมิใจเสนอ gadget ชิ้นแรก
เดี๋ยวก่อน gadget คืออะไรคะ
gadget ก็เหมือนแจ็คเก็ต
เฮ้ย ไม่ใช่
<laughs> มันก็คือ gadget
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ มันก็คือสิ่งประดิษฐ์ค่ะที่ทันสมัยมีนวัตกรรมต่างๆ แล้วก็ทำได้มากกว่าสิ่งที่มันทำได้ อาทิเช่นตัวแรกนี่แหละใช่เลยคำว่า gadget
ง่ายๆ คือจริงๆ เข้าใจง่ายๆเลย อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ชีวิตของเราสะดวกมากยิ่งขึ้น
อะอะไรก็ได้ที่มันแปลกๆ ใหม่ๆ น่าสนใจเนี่ยนะคะ
โอเคค่ะ ของชิ้นแรกก็คือนาฬิกาปลุกทำกาแฟอัตโนมัติ
ฮะเดี๋ยวสรุปจะเป็นนาฬิกาปลุกหรือเป็นเครื่องทำกาแฟ
2 in 1 นาฬิกาปลุกด้วยทำกาแฟด้วย
มาจากประเทศชาติไหนคะ
ชาตินี้นะคะ
ท่านอ้าว
มาจากประเทศอังกฤษส่งตรงมาถึงไทยเลยค่ะ จริงๆเนี่ยพอพูดว่าเครื่องทำกาแฟ ทุกคนอาจจะแบบเราไม่กินกาแฟไม่ใช่นะ สามารถทำชาได้เหมือนกัน
โอ้ทำชาก็ได้กาแฟก็ได้
ใช่ได้ทั้งคู่เลยค่ะ ข้อดีของมันเลยเจนอยากจะบอกพี่จีเลย เพราะว่าพี่จีเป็นคนนอนตื่นยากเหมือนกันเนาะ
อืม
เพราะว่าเสียงนาฬิกาปลุกพี่จีก็จะเอื้อมมือไปปิด
อืม
แต่อันนี้วิธีการปลุกของเขาเขาปลุกด้วยกลิ่นเลยพี่ พอพี่นอนอยู่ใช่ป่ะ พี่ก็จะได้กลิ่นหอมจนรู้สึกอยากจะลุกจากที่นอนเพื่อลุกมากินกาแฟหรือว่าชาตอนเช้า
คุณพระ นี่มัน Sleep Tech นี่นะแต่จริงๆแล้วนะคะมันมีชื่อที่คุณสามารถไป search ผ่านช่องทาง Google ได้นะคะชื่อเต็มของมันก็คือขอเสียงในฟิล์ม
Joy Resolve
Barisieur
นี่แหละค่ะ
Joy Resolve Barisieur ซึ่งเป็นชื่อที่ยากมากเราสองคนก็เลยให้คำนิยามนะคะผ่าน C Store ไปว่ามันคือนาฬิกาปลุกทำกาแฟอัตโนมัติเพราะมันปลุกด้วยกลิ่นจริงๆค่ะ
จริงๆ การทำงานของมันไม่ซับซ้อนเลย ทำงานง่าย เดี๋ยวไปดูวิธีการทำงานกันค่ะ
ไปดู How to นี้ ไม่ใช่ทุกคนที่จะชอบความสำเร็จรูปไปซะหมด จริงๆ แล้วซีเองก็เป็นคนไฮเทคที่ชอบความสำเร็จรูปนะ เพราะซีมีเครื่องชงกาแฟแบบ Nespresso ตัวนั้นคือเครื่องชงกาแฟจริงๆ เอาความสะดวกเข้าว่า แต่ตัวนี้สำหรับคนที่รักกาแฟมากกว่านั้นน่ะ มันสามารถมานั่งอยู่หัวเตียงอะ
คือมันยังคงใช่มันยังคงคอนเซปต์ความเป็นคลาสสิกอยู่ในการทำกาแฟอยู่ไง
ใช่เข้าโหมดการทำงานเลยดีกว่าอาจารย์
วิธีการใช้งานนะคะ พี่ซีกดปุ่มเปิดด้านหลังเครื่องนี้เลย แล้วดูตรงจอตรงนี้ค่ะ Barisieur จะขึ้นตรงนี้ แต่ความฉลาดของหน้าจอตรงนี้นะพี่ มันคือการที่สมมุติว่าพี่อยู่ในที่สว่างมาก หน้าจอจะสามารถปรับแสงได้อัตโนมัติ
โอเค
ส่วนวิธีการทำงานจะเห็นว่ามันมีปุ่มอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ตรงนี้มันเป็นส่วนของการเซตการทำกาแฟ
อืม
ส่วนด้านข้างตรงนี้นะคะ เป็นส่วนของการเซตนาฬิกาปลุก
อืม
พี่ซีอยากให้ทำอะไรก่อนดีคะ
โหมดที่หนึ่งปลุกด้วยกลิ่นกาแฟ
โหมดที่ 1ดูตรงนี้ก่อนเลยค่ะ ตรงนี้คือเวลาที่ณตอนนี้คือ 6:42 น.
อืม
ถ้าพี่อยากตั้งนาฬิกาปลุกให้พี่กดค้างไว้เนี่ย1ทีค้างไว้2วินาที ปึ๊บจะมีเสียงดังขึ้นมา พี่ก็ตั้งเลย ตรงนี้มันเขียนละ PM ตรงนี้6โมงแล้วก็กด1ทีจึ๊ก50นะ
50อืม
ปึ๊บ ทีนี้ก็เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
อือฮึ
ทีนี้ปุ่มที่2ค่ะ ตรงนี้เขาเรียกว่า real delay
อืม
สมมติว่าพี่ต้องการให้นาฬิกาปลุกเนี่ยดังก่อนแล้วค่อยทำกาแฟ พี่ก็ให้เลื่อนมาบวก5นาทีหรือบวก10นาที
อ๋อ
สำหรับคนขี้เกียจอะสมมติว่านาฬิกาปลุกดังแล้วใช่ป่ะแล้วยังไม่อยากใช่ยังไม่อยากลุกจากที่นอนขออีก5นาทีค่อยทำกาแฟละกันแล้วก็ต้องตั้งบวก5แต่ถ้าสมมติว่าเราเป็นคนที่แบบนาฬิกาปลุกดังปุ๊บลุกจากที่นอนปั๊บให้ตั้ง
คีเซา อืม
-5 คือมันจะทำก่อนที่นาฬิกาปลุกดัง5นาทีค่ะ
อืม แทนการ snooze แบบเดิมๆนั่นเองอะเหมือนการเลื่อนปลุกอะแต่ว่าโอ้โหมันคือสุดแสนจะแบบสุดยอดเลยอะตื่นด้วยกลิ่นกาแฟแล้วสามารถดื่มกาแฟที่เราชอบได้เลย
นะปุ่มต่อมาตรงนี้คือปุ่มวอลลุ่มค่ะขี้สาวมากใช่ไหมพี่ก็เปิดให้สุดเลย
อืม
พอเสร็จปุ๊บตรงนี้ตั้งในส่วนของนาฬิกาปลุกเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะหันมาด้านหน้าตรงนี้เขาให้พี่เลือกค่ะเห็นไหมรูปกระดิ่งคือรูป alarm คือมีเปิดกับปิดถ้าสมมติว่าต้องการให้มีเสียงดังคือเสียงดังเวลาปลุกใช่ป่ะก็ดันเข้าไปตรงนี้แล้วกดคำว่า
อืม อืม
make 1ทีเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็จะมีรูปนาฬิกาปลุกพร้อมเครื่องทำกาแฟขึ้นแปลว่าเราเซตเรียบร้อยแล้วค่ะ
ทุกอย่างง่ายมากเลยนะเพราะว่ามันกดได้เลยไม่ต้องมีแอปพลิเคชันอะไรมากมายเลยค่ะซีว่าสำหรับคนที่ที่บ้านคุณพ่อหรือว่าญาติแฟนชอบกินกาแฟมากแล้วต้องการได้กินกาแฟเป็นอะไรที่ชื่นใจสุดๆเนี่ยตอบโจทย์นะเพราะว่าไม่วุ่นวาย
จริงๆอ่ะสมมติว่าเราไม่ได้อยากให้มันปลุกแต่ว่าวันนี้อยากทานกาแฟเลยแบบทันทีพี่ก็สามารถทำได้พี่แค่กดปุ่มคำว่า make
อืม
ค้างไว้กดแช่ไว้จนมันมีไฟติดขึ้นมา
ปุ่มเดียว
มันจะเป็นใช่มันจะเป็นการทำกาแฟแบบอัตโนมัติทันทีโดยที่ไม่มีนาฬิกาปลุกใดๆ
จุดที่อยากดูมากที่สุดและชอบมากที่สุดก็คือวิธีการทำกาแฟของเขามันเป็นภาชนะใสๆทั้งหมดคือมันสวยมากค่ะ
คนที่ชอบกินพวกกาแฟดริปอ่ะก็จะเป็นแนวนี้เลย
อืม แล้วผงกาแฟพี่ก็เทเลอะหัวเตียงพี่หมดสิ
ไม่ใช่ผงกาแฟเขามีที่เก็บค่ะพี่ตรงนี้เลย
โอ้มีลิ้นชักอยู่ตรงนี้แหละ
ใช่พี่ก็สามารถแบบ
เฮ้ยชิคอะ
เทเก็บกาแฟหรือชาที่พี่ชอบก็ได้แล้วก็ตักเข้ามานี่เขาก็จะมีช้อนให้แบบนี้เลย
อืม มีเก๊ะเดียวเหรอคะ
มีเกะเดียวค่ะพี่อาจจะรู้สึกว่ากาแฟมันเป็นความร้อนใช่ไหมจริงๆมันมีตู้เย็นในตัว
ฮะ มีตู้เย็นในตัวเพื่ออะไรอะ
ใช่เพราะว่าคนที่ชอบกินกาแฟบางคนชอบกินกาแฟใส่นมใช่ไหมตรงนี้เลยเห็นป่ะ
อือฮึ โอ้ my god well design มาก
สมมุติว่าตอนกลางคืนพี่ใส่นมทิ้งไว้ใช่ไหมพี่กลัวนมบูด
เฮ้ย เฮ้ยมันเย็นๆจริงด้วย
ให้พี่กดปุ่มนี้ให้พี่กดปุ่มนี้5ที1 2 3 4 5มันก็จะดังติ๊ดขึ้นมาแบบนี้ใช่ป่ะพอมันดังติ๊ดปุ๊บตรงนี้มันก็จะทำงานแล้วมันก็จะเป็นความเย็นแต่ถ้าสมมติอยากปิดก็กดอีก1
อืม เฮ้ย
2 3 4 5 5ทีแล้วก็ปิดเลย
อุ้ยทั้งความร้อนความเย็นจบลงได้ในตัวเดียวชิคจริงอ่ะก็คือพี่ก็จะได้กินชานมทันทีที่พี่ตื่น อุ้ยพี่ได้ยินเสียงต้มน้ำ
ใช่เพราะเมื่อกี้อาจารย์ตั้งไว้ให้มันปลุกตอน 6:50 ใช่ป่ะแล้วให้มันเริ่มทำก่อน5นาทีที่มันจะปลุกแปลว่าตอนนี้มันต้องเริ่มทำแล้วอย่างแรกที่พี่ต้องทำคือใส่น้ำเข้าไปในโหลนี้ค่ะให้อยู่ตรงขีดแม็กซ์
อืม อ๋อขีดตรงนี้เองเหรอนิดเดียวเองนี่นะ
ใช่ ทีนี้เลื่อนเลยเลื่อนนี่ก่อนนะ
ไม่ควรใส่เยอะกว่านั้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไม่ควร
เดี๋ยวมันจะล้น
เอาชาหรือกาแฟที่คุณใส่ไว้ในช่องนี้ออกมาแล้วเตรียมใส่ไว้ตรงนี้เลย
เทลงไปอย่างนี้เลยเนาะโอ้ยดูมันล้างง่ายดีด้วยอ่ะชอบจัง
ใช่ค่ะ ไว้ตรงนี้
ค่ะ
เห็นไหมว่าตอนนี้น้ำมันเริ่มเดือดแล้วค่ะ
เหมือนการทดลองของซีสโตเลยค่ะอันนี้เหมือนหลอดการทดลองอ่ะ
เหมือนแลบเลยเนาะเหมือนแบบแลบการทำวิทยาศาสตร์
แต่ลึกๆพอเห็นฟอร์มของมันแล้วให้ความรู้สึกเหมือนกับเครื่องเล่นแผ่นเสียงยุคเก่าอะค่ะให้ความวินเทจ
มันมีความวินเทจนิดนึงพอไปตั้งในบ้านต้องสวยเนาะว่าไหม
แต่ชอบอะนึกว่าใหญ่กว่านี้นะตอนนี้รู้สึกว่าโต๊ะหัวเตียงคนบางทีมันไม่ได้ใหญ่มากค่ะแล้วก็มีความรู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไรที่มันจะดูสกปรกหรือเน่าเหม็นได้เลยอะค่ะ
ทุกอย่างสามารถถอดออกไปล้างได้นี่มันเริ่มแล้วเห็นว่ามันเริ่มดูด
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
มันจะเริ่มพอน้ำเดือดปุ๊บมันก็จะดูดขึ้นมา
อ๋อมันเหมือนหลอดดูด
ดูดขึ้นมาฟืด
เฮ้ยคูลมาก
นี่แล้วตรงนี้เหมือนที่ฝักบัวอาบน้ำเลยเห็นเปล่า
โอ้ยเหมือนฝักบัวน้ำมันหยดมันเป็นฝักบัวเลยอะ
ใช่แล้วมันก็จะลงมาไม่ต้องอยู่เฉยๆคิดว่าเรานอนอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวพอมันเสร็จปุ๊บมันก็จะปลุกพี่เลยจริง
แล้วเราต้องเขย่าไหมเราต้องเขย่าอันนี้ไหม กลิ่นเริ่มมาละ อุ้ยกลิ่นดีมาก fresh สุดๆค่ะคือมันร้อนจี่แล้วโรยนมเย็นๆเข้าไปโอ้ยคือที่สุดที่สุด
การที่พี่ใส่ชาหรือกาแฟเข้าไปครั้งนึงเนี่ยมันจะทำได้น้ำแค่แก้วเดียว
เจ้มจนเลยเนาะ
ใช่หลังจากนั้นพี่ก็ต้องเติมน้ำเข้าไปใหม่ถ้าพี่อยากจะได้กาแฟถ้วยที่2นาฬิกาปลุกแล้วเห็นไหม 6:50 ที่เราตั้งไว้
อืม อ๋ออันนี้คือโหมดการทำงานที่ทำก่อน
ใช่จะตั้งไว้ทำก่อน5นาที
โอเคจริงๆแล้วมันก็มีการปลุกด้วยเสียงนั่นแหละแต่ว่ามันกลิ่นมาก่อนเสียงค่ะโหมดนี้
หอมมาก ใช่ค่ะทีนี้เวลาสมมติว่าคนขี้เซาอย่างเราคนที่ชอบตั้งนาฬิกาปลุกเชื่อเลยต้องมีคนที่แบบใน iPhone ใช่ป่ะ 6:25 6:30 6:35 6:40 คือแบบเปิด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 ไปหมดเลยอย่างเงี้ย
เออ
ทีนี้ snooze ได้พี่ก็สามารถกดลงมาปึ๊บ
แล้วเกิดอะไรขึ้น
อีก5นาทีมันจะดังใหม่
แต่มันไม่ต้มใหม่แล้ว
แต่เอาจริงมันต้องวางไกลจากที่เรานอนใช่ป่ะพี่ต้องลุกมาถ้าพี่ลุกมาแล้วปุ๊บมันทนไม่ไหวแล้วกลิ่นมันแบบ
นิดหนึ่ง อ๋อ หอมมาก
หอมงั้นก็เดี๋ยวขอจิบชาดีกว่าอะไรแบบนี้
สุดยอด
พอเสร็จแล้วปุ๊บตรงเนี้ยจะไม่มีไฟสีแดงนะทุกครั้งที่มันทำงานไฟสีแดงจะขึ้นตรงนี้เลย
อืม อืม
ใช่
หน้าตาสวยด้วยนะคะเหมือนเครื่องเสียงดีๆหนึ่งอันนะคะตรงนี้เป็นแผ่นไม้แท้ๆเลยค่ะส่วนตรงนี้นะคะ ได้ยินเสียงพลาสติกชนิดเกรดดีไหมคะเคาะแล้วรู้นะพลาสติกดีไม่ดีห่วยไม่ห่วยนะ
สวยเนาะชอบอะ
สวยมากนะคะ
ทีนี้ถึงเวลา
ประณีตสุด
ใส่นม ก็ดึงนมออกมานี่มีความเย็นอยู่จับได้นะคะ
ๆแล้วยังไง ใช่อันนี้เย็น
หรือเราชิมชาแบบธรรมดาก่อนดีอะ หอมมาก
เออจริงด้วยค่ะ ร้อนโอ้โหเข้มมากอะ
ก็จะเป็นชานมนะคะ
เยอะหน่อยเยอะหน่อยเยอะหน่อยชอบ
หมดเลยแล้วกัน
เยี่ยมเลย นี่ขนาดไม่ได้ใส่น้ำตาลนะ เช้าๆกินแบบเนี้ย happy สุดๆ
สรุปแล้วนะคะ การใช้งานง่ายมากๆเลย ทุกครั้งเนี่ยคุณก็แค่แบบเซตไว้ก่อนจะนอนกดคำว่า make พรุ่งนี้เช้าตื่นมาคุณก็จะได้กินกาแฟตามที่คุณชอบเลยค่ะ
ทำความสะอาดก็ดูง่ายมากนะคะ จริงๆแล้ว pain point ของคนที่ทำเครื่องชงกาแฟจะชอบถามกันนะคะว่าทำความสะอาดยากไหม ทุกอย่างล้างง่ายมากนะคะ เพราะว่าเขามี water repellent vanish นั่นก็คือโหมดในการที่ขับไล่น้ำออกไปอ่ะมันก็เลยทำความสะอาดง่าย
คืออะไรอ่ะ
ก็กรวยทำนี่ก็คือเอาไปเทลงต้นไม้หรืออะไรก็ตามนะคะ
ใช่
สะอาดมากอ่ะ
ทุกอย่าง
เพราะว่ากรวยตรงนี้มันกรองทุกอย่างแล้วนะคะ
สามารถถอดเอาไปล้างได้ค่ะ
ที่สำคัญนะคะก็คือว่าหลายคนอาจจะอยากรู้แล้วว่ามันมีกี่สีมีกี่แบบนะคะ ถาดไม้ตรงนี้เป็นถาดไม้สีวอลนัทนะคะ แล้วก็เป็นไม้วอลนัทด้วยมี2สี สีนี้
กับสีบรอนซ์
กับสีบรอนซ์เลยค่ะ
ใช่ แต่ว่าด้านหลังนี่ถ้าจะสังเกตดีๆจะมีรู USB อยู่ตรงนี้ด้วยค่ะ
เอาไว้ทำอะไรอ่ะ
พี่ซีสามารถเสียบปุ๊บแล้วก็ชาร์จโทรศัพท์ไปด้วยเลยตอนกลางคืนและที่สำคัญค่ะ
อ๋อ
อย่างนี้ก็ได้ เอานี้ออกก่อนนะ ตอนเช้ายกไปเลยค่ะ
เฮ้ย
นี่ breakfast in bed ไหมคะ
Breakfast in bed ไหมคะนี้มีกาแฟดื่มๆร้อนๆนะคะ เกลียดมากก็ราดลงไปไม่ใช่
หกค่ะเอาไม่ใช่
เดี๋ยวต้องรอดู reaction ของรีวิวเวอร์เราด้วยนะว่าเขารู้สึกยังไงกับสิ่งนี้บ้างนะคะ
ใช่
แต่ว่าเราสองคนชอบสิ่งนี้มากๆเลยค่ะ
พอถือไปเงี้ยมันดูมีความแบบอลังการอะ
แค่นี้วางที่โต๊ะคือดูมีองค์ละ
ดูดีใช่ใช่ดูดีมาก เก็บก่อนแล้วกันนะแต่อย่าเอามือไปโดนข้างใต้นะคะ
ดูมีรสนิยมมากค่ะ
มันร้อนมากเลยเมื่อกี้โดนไปแล้ว และนี่ก็คือ Joy Resolve
บาริเซีย นาฬิกาปลุกทำกาแฟอัตโนมัตินะคะ ที่คนรักกาแฟต้องชอบแน่นอน
คนรักชาด้วย
คนรักชาด้วยเนาะ
ใช่ใช่ในราคา 13,900 บาทค่ะ
โอ้โห คุณต้องจ่ายราคา
แต่ได้ 2 อันเลยนะ
รสนิยมอันสุดซึ้งของคุณในราคานี้นะคะ
ใช่ แล้วหาซื้อได้ที่ไหนอะคะพี่ซี
ตอนนี้เราอยากให้ทุกคนนะที่ชอบ gadget และเข้ามาดูในคลิปนี้นะคะ กดเข้าไป Join Community นะคะ กับคลับคนรัก gadget ของเรานะคะ ผ่านช่องทาง LINE ที่เราขึ้นให้นี้เลย
หรือถ้าใครอยากเห็นของจริงหรือมาสัมผัสของจริงก่อนที่จะซื้อใช่ไหมคะ สามารถมาเจอกันได้ที่ C Store
C Store Siam Discovery ชั้น 2 นะคะ ผ่านทางเชื่อมมานะคะ จะเห็นสีโต๊ะตัว C แสบตามาก ยังไงก็เห็นคงไม่ต้องบอกทางเดินค่ะ ไม่เป็นร้านใหญ่มากนะคะทุกคน ในสถานการณ์แบบนี้ซีคิดว่าเรามีโอกาสอะไรแล้วก็เดินตามความฝันเราไป ก็ถือว่าเป็นคอนเซปต์เล็กๆ ที่ยิ่งใหญ่ในหัวใจของเราในการที่เป็นรีวิวเวอร์รีวิวสินค้ามานานมาก เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากมีที่ที่เราได้คุยกับทุกคนแบบนี้เป็นเหมือนคลับเราแล้วทุกคนที่
ใช่หรือว่าแบบถ้าใครเขามีใช่ถ้าเขามีปัญหาแล้วเขาอยากมีที่ปรึกษาเขาก็สามารถเดินมาพูดคุยกับเราได้
ซื้อของคุยกับเราได้ แล้วความพิเศษคือพี่อยากให้คนมาขิงกับเราอะว่าแบบเฮ้ยคุณซีรู้ว่ามันมีอันนั้นมันมีอันนี้อะ
ใช่
ถ้ายังไงว่างแล้วนะคะ ลองเข้ามากด join community กันดูก่อนก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทยอยหากิจกรรมปล่อยให้ทุกคนเข้ามา unbox ร่วมกันซื้อสินค้าแล้วได้ unbox กลับไปต้องใช้งานเป็นแน่นอนค่ะ
รวมถึงกิจกรรมแบบแปลกๆที่จะได้เจอกับเทคโนโลยีใหม่ๆก็จะเจอกันได้ที่ C Store ค่ะ
ใช่แล้วค่ะตื่นเต้นจังเลยนะคะว่าสิชักขยันไปหาของแปลกๆมาให้ทุกคนได้ลองด้วยไม่ซื้อก็มาลองค่ะแต่เดี๋ยวขอจัดคิวกันนิดนึงเนาะเพราะว่าช่วงนี้เราก็ social distance เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องไปลงตารางว่าแบบอยากจะเล่นอะไรอยากจะร่วมอะไรอยากจะบอกว่าของชิ้นแรกที่พามาตอนงานเปิดตัวเนี่ยมันจังมากๆขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะคะว่าเป็นยังไงบ้างชอบตัวนี้แล้วมีคำถามอะไรอื่นๆอีกบ้างแล้วใครมี gadget อะไรอยากมาขิงจัดไปนะ
อย่าลืมมาเยี่ยมกันเยอะๆนะคะที่ C Store
ใช่ค่ะเดี๋ยวคอมเมนต์ไหนดีมีของอะไรเจ๋งๆมาขิงกับเราเดี๋ยวเราแจกเสื้อยืดเป็น club community แล้วบ้างดีป่ะ
แจกเสื้อยืดเลยเหรอ
แต่เขาต้องมีของที่เราไม่มีนะอ๋อ
อ่าโอเค
<laughs> เพื่อที่จะขอยืมไปแล้วค่ะแล้วเจอกันบ๊ายบายเจอกันที่ซีสโตร์นะ
บ๊ายบาย C
Store
Store
C Store